สวัสดีครับ วันนี้ ผมนะฮะพันเทพเนาะตีนะครับ พันเทพก็ เป็นแรงงานไทยในอิสราเอลนะครับ ที่มา ขายแรงแลกกับเงินนะครับ ก็ หลายๆคนคงอยากจะเห็นนะครับอันนี้คือสิ่งที่หลายๆคนอยากจะเห็นไม่ว่าจะเป็นคนที่กำลังจะมาหรือคนที่มาแล้ว หรือคนที่ เป็นญาติพี่น้องนะครับ ว่าเอ้ยสามีภรรยาเอ้ยภรรยาสามีเราได้ที่พักยังไงที่กลับมา การมากับกรมแรงงานนะครับ ที่ว่าที่พักเป็นยังไงดีไหมหรือยังไงตรงปกไหมนะครับ ว่านายจ้างเขา จัดที่พักให้เรายังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ จะพาไปชมนะครับ ว่าที่พักของผมเองเป็นยังไงเนาะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าหน้างานอื่นเป็นยังไงนะ ผมจะ ให้เหมือนกันเป๊ะ100%ก็ไม่ได้เนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมของพวกผมเองนะครับ แคมป์ของพวกผมอยู่กัน คนไทยนะครับ ที่ว่าอยู่กันจริง ๆ ของพวกผม40กว่าคนเป็นสวนเนาะสวนดอกไม้นะครับ คือแคมป์ใหญ่เลยนะครับ ก็40กว่าคน นะครับ ไม่มีต่างชาติเลยไทยล้วนๆเลยนะครับ มีแต่ต่างจังหวัดที่มาเจอกันเนาะ ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูว่าการใช้ชีวิตของ คนงานทั้งหมดน่ะ40กว่าคนน่ะ จะเป็นยังไงนะครับ ไป เปิดมาก่อนก็ อันนี้ได้เป็นโลนเอ้ย <laughs> โซนว่างนะครับ ก็จะเป็น พวกโซนฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็จะมี ห้องน้ำนะครับ ที่ใช้กันตามชีวิตประจำวัน มี ห้องอาบน้ำสองห้องนะฮะ แล้วก็ ห้องเข้าห้องน้ำสองห้องเหมือนกัน นะครับ แล้วก็เป็นห้องพักของพวกพี่ๆเนาะ อันนี้เราก็จะไม่ยุ่งของเขาเนาะ ต้องบอกกันว่าดูเหมือนห้องน้ำจะน้อยนะครับสำหรับคน40กว่าคนนะครับ ก็ มันก็น้อยแล้วฮะแต่ว่ามันจะนี้มันจะมีแยกอีกแคมป์หนึ่งนะครับ เป็นแคมป์ที่ อยู่ข้างล่างอีก20กว่าคน มันจะแบ่งคนละครึ่งครับยังไม่ได้ย้ายมาอยู่ด้วยกันแบบจริง ๆ แต่ว่าถ้าเป็นแบบ ทำงานจริงๆก็40กว่าคนที่รวมกันเนาะส่วนนายจ้างเวลาจะไปซื้อของที่ช็อปก็มีรถกอล์ฟให้เนาะก็ หลังเลิกงานนะครับ ก็ เอาไปได้นายจ้างไม่ได้ห่วงนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัวก็ตามภาษาครับก็ ถามว่าดีไหมก็ดีนะครับ อยู่ที่การดูแลของรุ่นพี่ด้วยเนาะเราต้องชมเขานะครับ ว่ารุ่นพี่จากการดูแลดี นะครับ ก็มีโต๊ะนะครับแล้วก็มีซิงค์ล้างจานอะไรเต็มเลยนะครับก็เดี๋ยวเขาก็กลับมาเคลียร์เขาเองเขาทำไว้นะครับเลิกงาน ส่วนตู้เย็นก็นี่ฮะ ตู้เย็นก็ เพียบนะครับห้องครัวก็จะมีประมาณนี้ไม่มีอะไร ส่วนตู้ใส่กับข้าวตู้ใส่พวก เครื่องปรุงนะครับก็จัดแจงกันอย่างดีนะครับของพวกผมเนาะ จะพาไปรีวิวห้องพักเนาะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น สายซิ่งนะครับของรุ่นพี่เนาะ ของพวกพี่ๆที่เขา อยู่แคมป์ข้างล่างนะครับแล้วก็เอาจักรยานเอารถอะไรมานะครับ อันนี้ก็เป็นลานว่างของพวกผมเองนะครับที่พวกที่อยู่ข้างบนเนาะอาจจะแบบ ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ครับเพราะว่าชายฉกรรจ์นะเนาะ20 คนน่ะ นี่ก็จะเป็นสวนดอกที่พวกผมได้ทำกัน นะครับก็เป็นสวนดอกประมาณนี้ คือปลูก ตัด แล้วก็ แพ็คนะครับมีหมดนะฮะใน ที่เดียวเนาะ ส่วนนี้ก็เป็นของรุ่นพี่ที่เขาปลูกไว้ตั้งแต่แรกพริกนะครับ ก็ผักพืชผักสวนครัวเนาะเยอะยังมีอยู่นะครับไม่ใช่ว่าไม่มี ใบกะเพราโหระพาอะไรก็มีนะครับไม่ใช่ว่าจะลืมกะเพราไทยแลนด์ไปแล้วนะฮะ ส่วนนี้ก็เป็น เครื่องทำมาหากินนะครับเครื่องซักผ้า20 คนกับ2เครื่องก็โอเคนะครับก็ไม่ได้ดูเลวร้ายก็สลับกัน ก็ถือว่าทันอยู่นะครับ แล้วก็ลานกีฬานะครับต้านยาเสพติดของพวกผมเนาะ ไม่มีอะไรก็ เล่นกีฬานะครับเย็นมาก็เล่นกีฬานะครับเปตอง มีบอลให้เตะนะครับไม่ใช่ไม่มีเนาะ นี่มีบอลให้เตะ ก็เป็นลูกเปตองนะครับก็เล่นกันทุกเย็นนะครับเล่นกันสนุกสนุกขำๆเดิมพันนิดๆหน่อยๆฮะแก้เครียด ก็สำหรับใครถามว่า นู่นนะฮะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ ก็สุดสายตานะฮะ สำหรับดอกไม้ของนายจ้างของผมเนาะ ส่วนจะพาไปดูห้องพักนะครับ ห้องพักก็จะอยู่ชั้นบนนะครับของผม เอ้าบ่ได้ไปเฮ็ดงาน ว้ายจัน เนี่ยก็จะเป็นหลายๆห้อง นี่ก็เป็นห้องนึง แล้วก็ยาวไปถึงข้างใน ข้างในก็จะเป็นห้องหมดเลยครับสลับฟันปลากันหมดเลย นะ นี่เป็นสลับฟันปลากันหมดเลย ของผมก็จะเป็นห้องนี้ อยู่กัน3คนนะครับ เดอะแก๊ง ชายฉกรรจ์3คน เนี่ยนอนขดเป็นงูอยู่ตัวหนึ่งนะฮะ
เสียงไรสุด
<laughs> อ้าวง่ายเลยบ่ไม่ได้ไล่ อ้าวง่ายเลยบ่หนาวบ่
โอ้ยอ
เออแน่
ยากให้ฟังอยู่แล้วดูดี
เอาบ่ ก็มีแอร์ให้นะฮะทาง นายจ้าง สะดวกสบายฮะไม่ร้อนแน่นอนครับเพราะเมื่อคืนเขานอนหนาว <laughs> นอนหนาวหนักเลยฮะเมื่อคืนฮะ
มันร้อยปั๊บเอียกันเนาะ
<laughs> แล้วก็นี่ก็เป็นรักขับเดินโฮมฮะฮักเลี่ยมโหดฮะ ช่องหนึ่งเราจะไม่รบกวนเขานะฮะเพราะเขาคุยกับภรรยาเขาอยู่ ส่วนของผมก็ ห้องนี้นะครับง่ายๆครับสไตล์ผม ก็ ต้องบอกก่อนว่ามันไม่มีที่แขวนเสื้อให้นะฮะคุณต้องเตรียมไอ้นี่มาที่สำคัญ นะฮะคุณจะได้ มีที่แขวนเสื้อเนาะ
เตรียมจิ้มกระป๋องมาด้วยนะครับ
<laughs> นี่ฮะคุณจะได้มีที่แขวนเสื้อ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ที่สำคัญนะครับไอ้ตัวแปลงค่าไฟ สำคัญแน่นอนนะฮะคุณได้ใช้แน่นอน ไม่มีอะไรครับแล้วก็ ตู้เขาก็ มีให้ปกตินะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะอันนี้เราก็เตรียมของเราเอง นะครับ ส่วน เครื่องใช้ส่วนตัวอะไรที่เราคิดว่าสำคัญก็เอามาฮะ มันไม่ได้หนักหนากว่าการที่คุณจะแพ็คมาแล้วคุณมาหาซื้อที่นี่มันก็แพงนะครับ มันไม่ได้ถูกเหมือนบ้านเราเนาะ ก็ประมาณนี้ฮะห้องผม ก็3คนนะครับอยู่ห้องเดียว ไม่ได้แคบไม่ได้แอบขนาดนั้นแออัดขนาดนั้นนะครับ ครับก็สำหรับใครที่คิดที่กำลังจะมาเนาะหรือแบบ <coughs> กำลังทำการบ้านว่าอยากจะมานะครับ ก็ลองศึกษาดูดีๆนะครับว่าคุณจะมากับ รัฐบาลหรือว่าเอกชนเนาะเพราะว่า เรื่องที่พักที่อยู่ที่กินมันก็สำคัญนะครับไม่ใช่ว่าคุณได้เงินเดือนเดือน 90,000 100,000สุดท้ายมาที่พักที่อยู่มันไม่ดี มันก็ไม่ค่อยน่าอยู่เท่าไหร่ใช่ไหมฮะ มันก็ไม่ค่อยมีแรงที่จะสู้งานอีกวันหนึ่งเนาะ ฉะนั้นแล้วก็ลองศึกษาดีๆครับว่าคุณอยากจะมากับเอกชนหรืออยากจะมากับรัฐบาลนะครับก็ค่าใช้จ่ายอะไรคุณก็ลองไปคิดเอาแล้วกันนะครับลองศึกษาดูนะครับ ส่วน ถ้ามากับรัฐบาลเหมือนพวกผมเนาะก็ มันก็ไม่รู้ว่าคุณจะไปตกหน้างานแบบไหนนะครับ ที่พักเป็นยังไงนะครับ ก็ อยากให้ทุกคน พึ่งดวงนะครับ เอาดวงมาเยอะๆเนาะอยู่ที่ไทยก็ทำบุญเยอะๆเลยนะครับ พึ่งดวงอย่างเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าคุณจะเจอ นายจ้างแบบไหน ไม่รู้ว่าคุณจะเจอ รุ่นพี่ที่ร่วมงานแบบไหนนะครับ ฉะนั้นก็ ใครที่กำลังคิดที่อยากจะมานะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากให้กับ คนที่คิดที่อยากจะมานะครับ แล้วก็พวก คนที่อยู่ทางบ้านอยากเห็นว่าลูกตัวเองเป็นยังไงที่พักจากที่พักต่างแดนเป็นยังไงนะครับ ก็ มันก็จะไม่เหมือนกันทุกที่เนาะผมก็ถามรุ่นพี่มาแล้วว่าอย่างหน้างานของเราเนี่ยที่พักประมาณไหนอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเกรดไหน ก็จะอยู่ระดับเกรดกลางๆไปถึงดีนะครับ ไม่เชิงว่าดีจ๋านะครับ แล้วก็ไม่เชิงว่าไม่ดีเลยนะครับ ฉะนั้นแล้วผมก็ไม่รู้ว่าคุณจะมาตกหน้างานยังไงนะครับ ก็ขอให้ทุกคน โชคดีกับหน้างานของตัวเองที่ตัวเองเลือกเนาะ ฉะนั้นแล้วก็ เจอหน้างานแบบไหนก็ ขอให้สู้ๆนะครับ มันก็เดี๋ยวมันก็เราคิดซะว่าเราไม่ได้มาอยู่ตลอดไปนะครับ เราคิดซะว่าเรามาทำงานหาเงิน เก็บเงินกลับบ้าน แค่นั้นนะครับ เราไม่ได้มาอยู่ตลอดชีวิตเนาะ ฉะนั้นแล้วผมว่าอยู่ๆไปเดี๋ยวมันก็ชินเองแหละนะครับ มันก็แรกๆมันก็ไม่มีใครชินหรอกเนาะมันไกลบ้านเลยขนาดผม มาอยู่แรกๆที่ ทำให้ผมก็นอนไม่ได้นะ มันเวลามันไม่เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นก็คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์สำหรับใครนะครับ เป็นช่วยให้ทุกคนมีทำให้ทุกคนมีประโยชน์เนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะมาทำคลิปดีๆ อย่างนี้ที่มีสาระอย่างนี้นะให้ชม บ่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับผม